สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะงานติดตั้งในรถเบนซ์สี่คันนะครับกับจอ Android เก้า นิ้วภาพคมชัด tweeter ระดับ หกสามศูนย์ นะครับ แล้วก็ tweeter สาม ดี Top Parade ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังจัดเต็มกับกล้องบันทึกตรงรุ่นเบนซ์เจ๋งขนาดไหนไปชมกันครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในรถ Benz C-Class คันนี้แล้วนะครับ อยู่กับจอ Android เนี่ยบอกได้เลยหรูหรามากครับ ดูความงดงามของเขาเนี่ยหน้าจอคมชัดมากๆเพราะหน้าจอเป็น capacitive นะครับหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว ใหญ่กว่าของเดิมแน่นอนนะครับ และหน้าเรียบเลยนะฮะสวยงามสุดๆนะครับ ระบบเดิมอยู่ครบแล้วก็ตัวนี้ Android เนี่ยจัดเต็มหน้านะฮะมาทั้งแรมสองกิกนะครับรอมเริมมาครบหมดนะฮะถือว่า work มากๆนะครับ ระบบเดิมเนี่ยอยู่ครบนะครับ ต้องบอกก่อนเลยคือปกติเนี่ย ถ้าจะเป็น Benz C-Class นะครับ หรือ จี แอล ซี ที่เป็น Burmester มานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเสียงจะเข้าผ่าน ยู เอส บี aux นะฮะเวลาจะเล่นเนี่ยคุณลูกค้าต้องเลือกที่ Media นะครับ แล้วก็หมุนไปนะครับ เพื่อที่จะไปหาในส่วนของอ่า ยู เอส บี นะฮะ Interface แบบนี้ครับ Media Interface อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าคันนี้นะครับ ไม่ใช่ Burmester นะครับ ข้อดีของรถที่ไม่ใช่ Burmester มันคืออะไรนะฮะ ในกรณีที่คุณลูกค้านะครับ เปลี่ยนจอเป็น เก้า นิ้วเนี่ย ความเจ๋งคือมันมีแอมมานะครับ เอาแอมเข้าระบบได้เลยนะฮะดังนั้นตัดปัญหาเรื่องไม่ต้องมาเลือก ยู เอส บี นะ ตัดปัญหาเรื่องเสียง delay นะฮะ จบ ครบ สวยงาม เสียงดีนะครับ Android ครบครันมากๆ แล้วคันนี้เนี่ยติดในส่วนของ Tweeter นะฮะ ตัว สาม ดี นะ Top Parade นะครับ ในรถ Benz C-Class คันนี้ด้วย ถือว่าครบมากๆนะครับอ่าฮะแล้วก็ที่ที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนะฮะก็คือกล้องบันทึกนะฮะกล้องบันทึกตรงรุ่นเบนซ์มามันไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่ามันบันทึกทั้งหน้าและก็หลังนะครับ รุ่นนี้นะฮะแล้วข้อดีคือ ตรงรุ่นแต่ละรุ่นเลยนะครับ แล้วก็มีปลั๊กมาให้นะครับ เสียบเข้า โอ บี ดี ของตัวเบนซ์ได้เลยแบบผมไม่ได้ไม่ต้องเดินสายยากด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูผ่านแอปมือถือได้นะครับ ดูข้างหน้าข้างหลังพร้อมกันได้นะฮะถือว่าเจ๋งมากๆนะครับ มีทุกรุ่นนะฮะเบนซ์มีทุกรุ่นนะครับปอร์ชมี บี เอ็ม มีนะครับ ใช้รถรุ่นไหนมีหมดนะครับอ่ะเราก็เล่นกันในระบบเดิมไปแบบนี้นะครับ ปรับ Ambient Light เปลี่ยนสีอะไรของตัวลำโพง Tweeter ไปแล้วนะครับ โอเค เราจะเข้า Android แล้วกดปุ่ม back ค้างไว้ครับ เหมือนใช้งาน interface เลยนะฮะนะครับ พอเข้ามา Android นะครับ สังเกตเลยครับ เสียงจะตัดไปแล้วนะครับเนี่ยฮะ เสียงตัดเข้าไปแล้ว แล้วมันเป็นยังไงนะครับ มันก็เล่นได้เลยนะฮะ ไม่ต้องไปเลือก ยู เอส บี aux หรือไม่ต้องไปเลือก เอฟ เอ็ม นะครับ ตัดปัญหาเรื่อง delay นะครับสำหรับรถที่ไม่ใช่ Burmester มานี่จบเลยนะฮะอ่ะสไลด์มา โอ้โหไหลลื่นมากๆนะครับ touch screen นี่รู้ได้เลย เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ อ่ะ เล่นอะไรก่อน YouTube นะครับ นี่นะครับ กดเข้ามานะครับ แบบนี้นะฮะ รอโหลดนิดหนึ่งนะครับ ความไวขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนี่กดเข้าไปนี่นะครับ The Voice นะฮะ ดูรายการย้อนหลังแบบนี้ได้นะฮะนี่ฮะเร่ง volume ที่พวงมาลัยนะฮะนี่ เป็นไงครบนะครับภาพคมชัดใสมากๆนะครับบอกได้เลยว่าทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของคุณลูกค้าอย่างเดียวแล้วนะครับ work มากๆนะครับเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยนะฮะ นี่ครับตัดเข้ากล้องเดิมนะฮะระบบเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับพอกดกลับมานะครับมันก็กลับไปที่ Android นะฮะแค่นั้นเองนะครับถือว่าครบเลยครับนี่ก็กำลังโหลดอยู่นะครับอยู่ที่เน็ตแล้วนะครับ ก็ถือว่า work มากๆอ่ะผมรูดออกมาก่อนดีกว่า เรื่องเน็ตจะช้านะครับโอเคนะฮะ กด back ออกมานะครับใช้งานในส่วนที่นำทางนะครับ Google Map ได้นะครับสั่งงานด้วยเสียงได้เหมือนจอ Android เลยนะฮะกดกลับไปที่รถเรานี่ปึ๊บเข้าไปนะฮะอันนี้คือความเจ๋งนะครับซึ่งสามารถที่จะแจ้งรถติดได้ด้วยนะฮะนี่ตอนนี้วันนี้วันอาทิตย์ครับหน้าร้านไม่ติดนะวิ่งชิวๆนะครับคันนี้มีติดในส่วน tuner ด้วยดิจิตอลทีวีนี่นะครับ
แลคตาซอยขอแนะนำอีกหนึ่งความอร่อยมีคุณค่าแบบ
เห็นไหมฮะ
ไม่หวาน ไม่หวาน
นี่นะครับ
ไม่หวาน
เปลี่ยนช่องนะครับด้วยรีโมทนะฮะนี่นะครับแบบนี้นะครับ
แลคตาซอยมีประโยชน์ ดื่มทุกวัน
อาซุกะนะครับ
แลคตาซอยอร่อยแบบ
หกสามศูนย์ตัวนี้นะฮะคมชัดนะครับ
ชายคนหนึ่งเขาวิ่งวันละสิบนาทีครับ
แล้วยิ่งเข้ากับจอแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าคมชัดแน่นอนนะฮะ
ปกติแค่สิบนาทีเขาก็หยุด
นี่ฮะเห็นไหมฮะ
แต่รู้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงยังวิ่งอยู่
นี่ครับเปลี่ยนช่อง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 
เพราะเขาชอบดมครับ
นะฮะนี่นะฮะครบหมดนะครับ แค่นั้นเองนะครับนี่นะฮะอ่าผมไม่โดนปุ่มปิดเข้าให้แล้วนะครับ ผมเปิดก่อนนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคุณลูกค้านะครับที่อยากติดตั้งนะครับจอนะครับเจ๋งๆนะฮะแบบนี้ในรถ Benz C-Class นะครับหรือว่า จี แอล ซี นะครับติดตั้งได้เหมือนกันเลยนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะที่ Mirage นะครับ Audio นะฮะสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะฮะที่เดียวนะฮะสำหรับวันนี้ผมคุณตั้มลาแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ